สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง Seeong อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ สองสาม คลิปก่อนนะครับที่ ได้ไปเยี่ยมชม บ้านดินภูฉาเนิบช้าง่ายงามนะครับ ก็ทำคลิปพูดคุยกัน เป็นการสรุปปิดท้ายนะครับ เรื่องราวของบ้านดินภูฉานะฮะ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมา ลุยทำบ้านดินหลังเล็กๆหลังน้อยๆของผมหลังนี้ต่อนะฮะ ก็จริงๆก็ทำมา สองสาม วันแล้วแหละนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ งานที่ค้างอยู่สำหรับบ้านดินหลังนี้ก็คืองานฉาบภายในนะครับ แล้วก็ติดตั้งประตูหน้าต่างข้างนอก อ่าด้านล่างนะครับไม่ใช่ข้างนอก แล้วก็ใส่พื้น พื้นชั้นบนนะครับซึ่งเป็นห้องนอนชั้นบนแล้วก็เป็นฝ้าเพดานด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมจะ อธิบายเรื่องการ ทำ ผาผนังด้านในก็คือการฉาบสีด้านในนั่นเองนะครับ การร่อนทรายนะครับ ก่อนที่เราจะเอาทรายไปฉาบผสมฉาบเนี่ยเราต้อง ทำการร่อนก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ได้ทราย ที่มันเป็นเนื้อละเอียดนะฮะ เพราะว่าทรายที่เราได้มาเนี่ยมันจะ อย่างเงี้ยครับมันจะ มี ก้อนหินก้อนกรวดเล็กๆน้อยๆเนี่ยปนๆมาอยู่นะครับ เนี่ยฮะ มีก้อนใหญ่ก็มีแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องร่อนให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เวลาฉาบก็จะได้ง่ายนะครับไม่ติดแล้วก็ งานก็จะละเอียดนะฮะ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ร่อนก็มี จะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นตะแกรงคล้ายๆกับตะแกรงร่อนแป้งขนมเนี่ยนะฮะ หรือ ใช้สแลนแบบนี้นะฮะสแลนสีฟ้าเนี่ยครับตัดมา สักหน่อยนะครับ นี่ครับ ร่อนคนเดียวนะ ร่อนคนเดียวก็ ลองทีละน้อยไปก่อนก็ได้ครับ แบบนี้ จับมาแบบนี้ แล้วก็ ค่อยๆเขย่าฮะ โอเคพอร่อนเสร็จมันก็จะเหลือแต่ ทรายหยาบอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วทรายที่ได้ทรายละเอียดตรงนี้นะครับ ที่เหมาะ กับการเอาไปฉาบนะ อันนี้ก็ทิ้งไป สูตรที่ใช้ ฉาบบ้านนะฮะเป็นสูตรภายในนะครับ ก็คือเป็นสูตร แป้งมันนะฮะ ส่วนผสมก็ จะมี ทรายนะครับ ทรายครับ นี่ ทรายอย่างที่บอกก็คือต้องร่อนก่อนนะครับต้องร่อนก่อนนี่ฮะ อืมต้องเป็นทรายละเอียดนะครับ แล้วก็แป้งมันนะฮะ แป้งมันเป็นแป้งมันยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่ผมได้มา ตรงนี้นะ แล้วก็ สี สีอาจจะเป็นสีดินนะครับอาจจะเป็นสีดินก็ได้นะครับ อาจจะเป็น อาจจะเป็นสีดินนะฮะ ซึ่ง ผมใช้เป็นสีขาวนะฮะ สีขาวในหนึ่งกระบะผมใช้สี่ สี่ถุงแบบนี้นะฮะ ก็คือแล้วแต่เราจะจะเลือกนะฮะสี คือผมอยากจะให้ในบ้านเนี่ยมันสีออกสว่างเท่าหน่อยนะฮะเพราะว่า ถ้าไม่ใส่สีเนี่ยมันก็จะ เป็น สีของทรายซึ่งมันก็จะ ออกสีหม่นๆนะฮะมันออกสีหม่นๆทึบๆนะครับ อืมในระหว่างนั้นระหว่างในในระหว่างที่เรา อ่ารอน้ำร้อนนะฮะ เราก็ผสม ผสมไอ้นี่ก่อนฮะผสม ทราย ผสมทรายกับ สีให้เข้ากันก่อนนะครับ อืม ใช่ นี่ครับ เป็นทรายละเอียดนะ สีครับ สีก็ อย่างที่บอกนะครับใช้ประมาณอันนี้มันเป็นสีฝุ่นนะ หลังจากนั้นก็ ทำการ คนเลยครับ คนสีดินกับทรายให้เข้ากันก่อนนะ โอเค พอได้ดินกับ ได้สีกับทราย เสร็จเรียบร้อยก็รอ ให้น้ำมันเดือดนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเอา แป้งที่ผสม ละลายน้ำเสร็จแล้วก็มาเทใส่นะฮะ นี่คือแป้งมันที่ได้มานะฮะใช้สองถุงนะครับ กับน้ำหนึ่งลิตรที่เตรียมไว้ น้ำต้มไว้แล้วฮะ ตรงนู้นฮะ สิบสองลิตรต้มไว้ก่อนนะฮะ
แค่นี้เหรอ
นี่ครับละลาย แป้งใส่ในหม้อเสร็จแล้วผมจะเอาใช้ บัวรดน้ำนะครับ ที่จะเอา เทใส่นี่ ก็จะเทเทเลยค่อยๆเท แต่ต้อง ต้องคนไปเรื่อยๆนะ ต้องคนต้องคนไปเรื่อยๆระหว่างเทค่อยๆเทไปแล้วก็
ต้องเทวนไหม
คนไม่ไปไม่จำเป็น เทไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ต้องคนนะต้องคนให้แบบทันด้วย
ทำไมต้องคนให้คน
เดี๋ยวมันจะติดไงมันจะติดกันเป็นก้อน คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆให้ให้แป้งมันใสไปเลย เทหมดเลย อืม อืมนั่นแหละ เทหมดเลย เดี๋ยวมันจะติดหม้อนะฮะถ้าไม่คนนะ เคี่ยว โอเค มันใสแล้วครับ คนจนใสอย่างนี้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาตรงเนี้ยไป เทใส่ในกระบะแล้วก็คนผสมกับทราย เมื่อกี้ที่เตรียมไว้นะฮะ โอเค ได้แล้วก็เทลงเลย เทลงเลย เทลงแบบนี้เลยหลังจากนั้นก็ คน ระวังอย่าให้โดนตัวนะมันร้อน คนไปเรื่อยๆ เอาน้ำเติมสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหนียว ต้องคนนานหน่อยเพราะว่า ต้องให้เข้าเนื้อกัน โอเค เรียบร้อยครับ แบบนี้ก็ ถือว่าพร้อมที่จะเอาไปฉาบได้เลยนะฮะ แต่ว่า ก็ควรระวังเด้อ ก็คือตอนผสมเสร็จใหม่ๆแบบนี้ยังไม่ต้องรีบเอาไปฉาบนะฮะ มันร้อน <laughs> ร้อนครับรอให้เย็นสักหน่อยก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยเอาไปฉาบครับผม เสร็จแล้วก็ ตักเอาไปใช้เลย ตักเอาไปใช้เลยครับผนังด้านใน โดยใช้สูตร แป้งเปียกนะครับ มีรายละเอียดในคลิปนะผมทำไว้อยู่ นะครับ เริ่มต้นฉาบแล้วครับ ให้อาจารย์เหลิมเจิมเลยครับ <laughs> สูตรแป้งเปียกนะครับ นี่ เสร็จขั้นตอนนี้ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ ผนัง ง่ายๆครับใช้มือเลย อุปกรณ์อะไรไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนนะฮะ เหมือนเล่นดินนะครับ อืม ก็จะให้ดูนะฮะ เดี๋ยวไปอยู่ด้านในด้านในครับ ด้านใน เนี่ยครับผม ฉาบเรียบร้อยนะฮะฉาบเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ อย่างที่บอกก็คือผมใช้สูตร แป้งมันนะผมใช้สูตรแป้งมันนะครับ ใช้เวลาฉาบ กับเหลิมวันแรก ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ แล้วก็อีกวันที่สองผมฉาบคนเดียวนะครับ อยู่สังเกตว่ามันจะมี เนี่ยฮะความต่างของเฉดสี ของ ผนังดินตรงเนี้ยนะ อันนี้ก็คือ เป็นผลมาจาก ทรายนะครับ ทรายซึ่ง ได้มาจากคนละที่นะครับ อย่างนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะฮะเห็นไหม เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้ ข้างบน คือฝั่งนี้เป็นเป็นเป็นทรายที่ผมได้มาทีหลัง ซึ่งเป็นทรายจากแม่น้ำน่าน นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ที่ฉาบกับเหลิมวันแรก เป็นทรายที่ได้จากแม่น้ำ ที่เราไปตักกันเองนะครับมันก็จะออกสี เข้มๆกว่า เป็นออกสีม่วง ม่วงม่วงน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะฮะส่วน ทรายของแม่น้ำน่านนี่ก็จะเป็น สีออกจะ จืดๆนะครับสีออกเทาๆนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆส่วนผสม ส่วนผสมในการที่จะตวง สัดส่วนของทรายแล้วก็แป้งมันแล้วก็สีที่ผสมเนี่ยเท่ากันนะครับแต่ว่าด้วยแหล่งที่มาของทรายอย่างที่บอกนะฮะก็คือ มันมีสีที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือข้อเสียของการ อย่างที่บอกนะฮะคือข้อเสียของการ ฉาบแล้วเราผสม ส่วนผสมในการฉาบเนี่ยคนละวันกันเนี่ยมัน ก็จะ เกิดปัญหาแบบนี้แหละฮะก็คือเฉดสีของทรายเฉดสีของ สีที่ได้ในการฉาบเนี่ยมันก็จะมีความต่างนะครับ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะบ้านดินของเราเนี่ยมันมัน ไม่ได้มีกฎตายตัวเราไม่ได้ไปซีเรียสว่ามันจะ เอ้ยมันจะ ไม่สวยหรือเปล่ามันจะ ดูน่าเกลียดหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ครับผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะ ขอแค่ว่ามัน เนี่ยครับ มันใช้งานได้ดีนะครับ มัน ใช้งานได้นะเนี่ยครับ พอฉาบเสร็จแล้วก็ เนี่ยฮะ มันก็จะ เป็นผนังที่แบบไม่หลุดไม่ร่อนแล้วนะครับ นี่ อืม นะ โอเคก็รอให้แห้งสนิทก่อนแล้วครับจะทำการเทพื้น ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเป็น พื้นซีเมนต์นะครับแล้วก็ขัดมัน อีกชั้นหนึ่งครับเพื่อเพื่อให้มันแข็งแรง เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ส่วนชั้นบนเนี่ยฮะ เมื่อวานผม ได้ทำการปูไม้นะครับเป็น ไม้อัดนะฮะที่ผมได้มาจาก ผมไปเลือกซื้อที่ Global House นะฮะ เป็นไม้อัดลายแบบนี้นะครับ เป็นไม้อัดหนานะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเนาะ ไม้อัดที่ผมได้มา ซื้อมาเนี่ยมันจะมี ทั้งแบบหนาแล้วก็ แบบ ที่มันบางกว่านะครับ นี่ครับเป็นไม้อัดลายแบบนี้นะฮะ เป็นไม้อัดที่ เป็นลายที่เขานิยมใช้กันทั่วไปนะ อย่างที่บอกก็คือผมได้เป็นแบบแบบหนา แบบหนาก็คือแบบนี้นะฮะสิบห้ามิล แล้วก็แบบบาง กว่าแบบนี้แบบนี้คือสิบมิล อันนี้สิบห้ามิลนะครับ ราคาตรงนี้ก็ รู้สึกจะสี่ร้อยเก้าสิบหนาสิบห้ามิลนะ
นะฮะ แบบ
แล้วก็แบบบางอันนี้คือเป็น อ่าสิบมิลที่ใช้ภายในนะฮะ ใช้ภายในก็ ราคาสองร้อยเก้าสิบมั้ง ถ้าที่ผมจำได้นะ และแต่แต่ว่ามันจะมีแบบใช้แบบภายนอกด้วยนะฮะที่เขาเคลือบกันความชื้น แต่ความหนานะก็คือสิบมิลเหมือนกันก็ราคาสามร้อยเก้าสิบ เท่าที่พนักงานเขาแนะนำนะ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ภายในนะครับ เพราะอันนี้ผมจะเอาไว้ติด นี่ฮะเอาไว้ติดไอ้ฝ้าเพดานนะฮะ แบบหนาเอาไปปูแล้วสามแผ่น อืม จะให้เขาไปดู นี่ครับ เป็นบันไดชั่วคราวนะฮะ เดี๋ยวจะมีการทำบันไดขึ้นไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้คืองานที่ผมทำเมื่อวานนะครับ ก็ปูพื้น ก็คือใช้ไม้อัดหนาสิบห้ามิลเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะ ในการปูนะครับ อืม ก็ มัน มันต้องตัดมันต้อง ตัดเลาะเข้ามุม มันค่อนข้างที่จะช้านะครับค่อนข้างที่จะละเอียด เข้ามุมตรงตรงบริเวณที่เป็นไม้ ที่มันยึดกับผนังยึดกับโครงหลังคาแบบนี้นะฮะ มันอาจจะยากนิดนึงนะครับมันอาจจะยากนิดนึง แบบนี้นะฮะอะไรประมาณนี้ ตัดก็ผิดบ้าง เข้าล็อกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีผิดพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ฝาผนังตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นไม้อัดแบบเดียวกันแต่ว่า ทำไว้ก่อนแล้วนะครับ ทำไว้ก่อนแล้วก็เป็น แบบบางสิบมิลนะ อืมแต่ว่าเดี๋ยว ผมก็จะเอาแบบ มาแปะ เป็นผนังด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝ้า ฝ้าตรงนี้ที่มันเป็นสังกะสีตรงนี้ผมก็จะเอาไม้อัดมาแปะ ปิดให้หมดเลยนะปิดปิดหมดเลย มันก็จะดูสวยงามด้วยแล้วก็ อ่ามันก็จะกันความร้อนที่ ส่งมาจากสังกะสีนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะลุยทำงานพวกนี้ต่อนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับบ้านดินหลังน้อยๆหลังนี้นะ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับยังอาจจะยังไม่เคยได้ กลับไปดู คลิปที่ผมเริ่มต้นสร้างบ้านดินหลังนี้เนี่ย ในรายละเอียดเนี่ยผมก็จะบอกคร่าวๆก่อนก็คือ บ้านดินหลังนี้เป็น บ้านหลังที่มีขนาดความกว้าง สามเมตรความยาวสี่เมตรนะครับสำหรับพื้น พื้นเอ่อเนี่ยฮะอันนี้สามฝั่งนี้สี่นะฮะ สี่นะครับแล้วก็เป็นทรงแบบ แหลมๆแบบนี้นะฮะหลังคาแล้วก็จะมีห้องใต้หลังคาแบบนี้นะฮะ เป็นบ้านดินหลังเล็กๆที่ผมก็ ทำเป็นครั้งแรกนะครับทำเป็นครั้งแรก เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ตามดูกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะ เดี๋ยวคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีภาพ ที่ผมทำงานเนี่ยระหว่างนั้นก็จะแทรกเข้าไปที่ผมได้พูดเมื่อกี้นะฮะ แทรกให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ